ครับสวัสดีครับ มาตามหวยลาวต่อนะสวัสดีปีใหม่นะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะ คลิปหวยทั้งหวยไทยหวยลาวที่ผมรับปากไว้ฮะ ดีไม่สบายด้วยฮะว่าฉลองปีใหม่ยาวเลยฮะ ก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็หวยลาวนะตามหวยลาวต่อฮะดูสถิตินะ นี่ ผม เช็คย้อนหลังนะเช็คย้อนหลังไม่ได้ตามเลยฮะนี่เช็คย้อนหลังฮะงวดสุดท้ายที่ผมให้ไปฮะ เมื่อวันที่สามสิบฮะ เมื่อวันที่สามสิบเดือนสิบสองฮะ เลขที่ออกเก้าสองฮะหกห้า ตัวชนสามพลาดไปฮะ ตัวนี้ไม่เข้าเลยฮะวันนี้ตัดทิ้งเลยนะสูตรนี้ตัดทิ้งแล้วก็มาขยับตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้วันนี้หาไม่ได้นะตัวนี้หาไม่ได้นะ มาดูนะครับ ก็เก็บไว้แล้วนะครับ นี่ วันนี้นะฮะหวยลาววันนี้นะฮะลาวพัฒนาวันนี้นะวันพุธที่เจ็ด เดือนหนึ่งมกราเราเนี่ยฮะ หกแปดปีหกแปดเริ่มปีหกแปดนะเดี๋ยวผมจะจดสถิติไว้จะซื้อเล่มใหม่มาใส่ฮะ จะจดสถิติไว้แล้วก็จะไล่สูตรเก็บสูตรนะ มาดูสูตรแรกนะฮะ แปดเก้าศูนย์นะ สูตรสองนะครับ ห้าหกเจ็ด สูตรสามสี่ห้าหก สูตรสี่สองสามสี่ตัวแปรสูตรตัวแปรหกเจ็ดแปดฮะ หก หกเจ็ดแปดนะชนกับสูตรนี้นะ แล้วก็ศูนย์หนึ่งสองนะ สองชนกับตัวนี้ ชนสูตรตัวนี้ ศูนย์ชนสูตรนี้ วันนี้สูตรนี้ไม่ใช้นะตีดับไปเลยนะ ตีตัดทิ้งนะ สูตรจากเดินมาดีๆนะตัดตัวนี้ทิ้งไปเลยนะฮะ ตัดตัวนี้ทิ้งจะไปเหลือตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตัดทิ้งเลยนะสี่กับห้านี่ตัดทิ้งนะมันเดินพลาดมาหลายงวดแล้วสี่ห้างวดแล้ว จากเป็นตัวเด่นนะ ตัดทิ้งเลยนะ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะเลขมี เข้าผิดนะ ตัดทิ้งนะสี่ห้าตัดทิ้งนะ ดับ ดับบนนะดับบน ดับหลักหน่วยบนนะ ดับสามนะครับ สามไม่ต้องไปจับบนนะจับไปที่ล่างนะครับ บัวเดี๋ยวอาจจะลงคลิปเดียวนะให้ผมคิดสูตรแล้วผมจะไล่เล่มเก็บเล่มเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะ สูตรสูตรดับบนยังเดินดีนะดับหน่วยบนนะ ดับสามนะสามนี้ถ้าใช้ก็ใช้ไปเป็นตัวล่างฮะ จับจับใครจะจับก่อนช่วงนี้ก็ได้นะ ตัดทิ้งฮะ สี่ห้าตัดทิ้งฮะสี่ห้าตัดทิ้งฮะเหลือเด่นหกฮะ หกสูตรนี้หกเจ็ดนะ นะ หกกับเจ็ดนะครับ ชนหกนะครับตัวนี้ชนนี้ชนหกนะ สองชนสูตรนี้นะสองสูตรนี้สามนี้ไม่ใช้ก็ได้ฮะตัวบนนะเดี๋ยวไปใช้ล่างเอานะครับ จับไปที่หกสองนะครับหกสองเจ็ดสองนะครับ หกแปดหกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะไปประมาณนี้ก่อนฮะนี่หกนะหกชนนะ ชนตัวนี้นะ ชนหกแล้วก็ชนตัวแปรนะ หก เจ็ดเจ็ดนะ เจ็ดตัวนี้ก็เจ็ดนะ ไปที่เจ็ดกับหกนะไปที่เจ็ดกับหกแล้วก็ไปจับชนนี้ฮะ หกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าใครชอบหกศูนย์ก็หกศูนย์ไปฮะ เจ็ดศูนย์ก็เจ็ดศูนย์ไปแล้วก็มาจับชนหกหกสองเจ็ดสองนะครับ ชนสูตรนี้นะสองเจ็ดสองนี่นะ แปดสองเก้าสองนะครับถ้าเลขส่วนเลขช่วงนี้มาพี่น้องเลย หกเจ็ดใส่ไว้ด้วยนะฮะหกเจ็ดฮะหกเจ็ด มาพี่น้องหกเจ็ดนะฮะ ครับ นี่ก็เป็นสูตร เริ่มปีใหม่นะฮะเดี๋ยวผมจะลงสูตร จะซื้อสมุดมาลงสูตรไว้นะเก็บไว้แล้วผมจะมาเลือกใช้นะฮะ ตอนนี้ปีนี้จะเก็บสะสม สูตรเลยฮะ จะไล่สูตรแล้วก็เก็บตัวไหนเดิน ไม่ดีตัดทิ้งไปเลยนะสูตรนี้ไม่มานะตัดสี่กับห้าไม่มานะ สองสามงวดแล้วนะสองสามวันติดติดกันฮะ เลือกใช้ตัวนี้นะไปที่หกกับเจ็ดนะเลือกใช้หกกับเจ็ดนะไปจับชนเอานะครับเลือกก่อนเลยนะครับ วันนี้อาจจะลงคลิปเดียวนะเพราะช่วงนี้ผมก็ทำงานหนักด้วยนะเป็นไข้ด้วยไม่ค่อยสบายนะฮะ เดี๋ยว วันศุกร์ค่อยว่ากันใหม่นะวันนี้วันพุธนะวันศุกร์ค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวผมจะมาไล่สูตร ดับบนดับล่างให้นะฮะโอเคนะครับ ขอให้โชคดีนะครับโชคดี คลิปแรกของปีนี้นะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยไม่สบายนะ ครับเลือกใช้นะผมผมไปที่หกกับเจ็ดก่อนนะครับ จับชนเอานะครับ โชคดีนะครับ